สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Survive a Crash นะครับผม อยู่ในเกม Roblox อีกครั้งนะครับผม โอเค ก็คือประมาณว่า เหมือนเราจะนั่งรถไฟมาใช่ไหมแล้วเราก็ พยายาม เขาเรียกไงเนี่ยหลบ เอาชีวิตรอดให้ได้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะว่า มันประมาณไหน เหมือนกับว่าเราต้องเป็น หลบนู่นหลบนี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ เดินไปแบบด่านต่อๆไปอะไรอย่างนี้ โอเค เราตามเพื่อนไปดีกว่า โอเค นิกเซนอิสอะไรโอ้โห เหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ obby ใช่ปะ You are under arrest คุณถูกจับแล้ว โอเค โอ้โห นี่คือเราต้อง เดินไปเรื่อยๆใช่ไหม Hurry we must escape เร็วๆหน่อย เราต้องรีบหนีนะครับ โอเค ถามว่าผมเล่น obby เก่งไหมนะ ก็ บอกเลยว่า ห่วยมาก <laughs> อะ ลงมาแล้วไงต่อ ก็คือ อ๋อ เกิดใหม่ เอา อะไรครับเนี่ย กระโดดเข้าไป กระโดดมา มาเลย มา เอ๊ะ มาใหม่ รอบนี้เราต้องไม่พลาดทุกคน เกือบขึ้น โอเค ผ่านไหมเนี่ย แมปก็ไกลไกล มาเลย มาสิ ไหนเป็นไง เฮ้ย ไม่ผ่านอีกแล้ว รอบนี้ผมว่าต้องผ่าน มา ทางนี้เอาเป็นกระโดดมาทางนี้ โอเค กระโดด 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 โอเค ทุกคนผ่านแล้ว นี้ผมว่าน่าจะหลบไอ้สีสีนี่นะ โอเค ผ่านแล้วด้วย โอเค ลูกเต๋าใช่ไหม <laughs> เฮ้ย ได้อย่างไร ไม่เกิดช้าจังเลย ดูเพื่อนดิ ทำไมเพื่อนกระโดดได้2ทีอะทำไมเรากระโดดได้ทีเดียวอะ นี่ไงเอานี่นี่ กระโดด ได้อยู่ ได้อยู่ มา โอเค ตาย เอาใหม่ดิ โอ้โห อันนี้กระโดดมาตรงนี้ก่อน ก็มาตรงนี้ โอเค เรามาต่ำๆ แล้วก็กระโดด มาทางนี้กระโดด โอเค ลงมาหน่อยนึง หน่อยนึง กระโดด เรียบร้อยทุกคนเราผ่านแล้ว นี่คืออะไรเอ่ย อันไหนก็ได้ปะ อันไหนก็ได้ แล้วไง ก็ไม่มีอะไรปะโอเค slide into a toilet สไลด์ลงไป ไปเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ในชักโครกใช่ไหม โอเค มันบอกให้เรา ไปข้างบน โอเค ผ่านแล้ว มาครับ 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 นี่คืออะไรเนี่ย คุณต้องการซื้อไหมยังไม่ซื้อ อันนี้ผม อ๋อ ว่าเราต้องเหยียบไอ้สีเหลืองเว้ย แล้วเราจะรอดปลอดภัย ลองใหม่ซิ ไม่ซื้อครับ อึดจึง อึดจึง อึดจึงเอ้ยอุ้ย เพื่อนทำไมรวดเร็ว อันนี้เหมือนจะเป็นเจ้าหนอนเหรอ โอเค มากระโดด กระโดด นี่ easy อะ easy เออทำไมเพื่อนแบบเดินข้ามไปได้สบายยัง โอเค ขึ้นบนนอนใช่ปะ เฮ้ย เพื่อนโกง นายมันโกง กระโดดข้าม เรียบร้อย อันนี้น่าจะห้ามเหยียบสีเหลือง โอเค โอเค jump into a bubble ก็คือให้กระโดดบน ไอ้ฟอง โอเค ได้อยู่ ไม่มีอะไร โอเค <laughs> ใหม่สิ มันโหลดนานมากเลยจริง มาเพื่อนมา มาดูกัน เราขอไปก่อนนะแต่ว่า กรึบกรึบกรึบ เอ้า หรือว่าเรา ต้องเดินบนไอ้ชมพูไปก่อนปะ ว่าน่าจะใช่นะ เอาใหม่ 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 เนี่ย อ๋อ นี่ไง เดินไต่ไปก่อน กระโดดไป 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 โอเค ไต่ไป กระโดด เรียบร้อย ช็อกโกแลต นี่ ชิวๆนะด่านนี้ โอเค ไอติมอีกแล้ว มา ไอติม เรียบร้อยบันได สบาย มันวิ่งเฉยๆ สวยๆอะ ผมว่าสีมันค่อนข้างสวยนะ ในแบบเนี้ย โอเค ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว spawn block คืออะไร เราเข้าไป โอเค แล้วไงต่อ feel แบบรถไฟเหาะ โอเค ความ โอเค รอด ไต่ขึ้นไป เรียบร้อย Jump into a mushroom กระโดดไปที่เห็ด ใช่ไหม เฮ้ย ก็คือมันกระโดดได้สูงนะ ตรงเนี้ย ที่เห็ดเนี่ย เรียบร้อย Don't touch a tab แท็บเพื่อไหน โอเค ไม่น่าถาม ตาย เอาใหม่เอาใหม่ ต้องใช้ความเร็วใช่ไหม ชึบ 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 อ๋อ มันขึ้นมาพร้อมๆกัน โอเค ลงไปสิ โอเค ชึบ ชึบ เรียบร้อย อันนี้คือ วิ่งไปได้เลย ไม่มีอะไร อันนี้กระโดดมา กระโดด เฮ้ย นี่มันคุณครูบาวดี้นี่นะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักคุณครูบาวดี้นะ แต่ว่า เป็นเกมที่ <laughs> น่ากลัวระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะเล่นให้ดูว่าเป็นยังไง Let's see those muscle โอ้ มันก็เข้าไปในวงก็ตายปะ ก็คือต้องยืนขอบล้อยางอะไรอย่างงี้ปะ เออ เนี่ยเห็นไหม เข้ามาในวงล้อก็ตาย ผมก็รู้นี่ทำไมผมกระโดดเข้าไป โอเค มา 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 หนึ่ง กระโดด หนึ่ง สอง สาม กระโดด โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา ก้มต่ำ ก้มต่ำ ไอ้อะไรครับเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเส้นชัยมันมีอะไรมากๆเลยเว้ย เฮ้ย ผมโดดมาผิดทางนี่หว่า อันนี้ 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 โอเค มา มา โยกซ้าย โยกขวา มันไม่ ถ้าผมร้องเพลงมันจะตกใช่ไหม เฮ้ย ขออนุญาตกินน้ำเลย เย้มา ใหม่ นี้ นี่มันอะไร Skip stage เนี่ยเหรอ ลองกดดูไหมทุกคน Skip stage กดเลย โอเค ฮ่าฮ่า โอเค ของเขามีเราก็ต้องอุดหนุนเขาเปล่าเราต้องมีก็ต้องใช้อะไรอย่างนี้ Be a spy เป็นสายลับ ยังไง หมอบเหรอ กระโดด ก็ไม่มีอะไร โอเค นี่คือ กระโดดธรรมดา Escape the dentist หนีเจ้าหมอหนีหมอฟันนะ โอเคมาอันนี้ อันนี้ อันนี้ เรียบร้อย อันนี้คือห้ามเหยียบให้ผมเดานะ โอเค เส้นชัยอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนู่น โอเค ผมไป รีบรีบเล่นให้ดูผมจะลองไม่ตายดูจะได้ไปถึงเส้นชัยเร็วๆ โอเค อันนี้ก็โดดธรรมดา เรียบร้อย อันนี้ไต่ เออปึ๊บปึ๊บ ทรงตัว ทรงตัวใช่ไหม ทรงตัวธรรมดา โอเค ตื่นเต้นเล็กน้อย โอเค ถึงแล้ว เบอร์เกอร์ มา จึง กระโดด เรียบร้อย โอเค นี่มันเป็นอะไรเนี่ย คล้ายๆอะไรสักอย่างไม่รู้ พิซซ่า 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 โอ้ชิล นี่เป็นเด็กตุ๊กตาที่ โอเค กระโดด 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 โอ้โห ชิลสุดๆ You better run คุณควรที่จะรีบวิ่งนะ โอเค อันนี้เป็นไม้เบสบอล โหยลูกศรนี่คือบังนะหัวสุดๆ โอเค มาพลั่ว พลั่วเอ้ย จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย ถึงเส้นชัยแล้วทุกคน เงิน มา เรียบร้อย อันนี้วิ่งธรรมดา และในที่สุดเราก็มาถึงเส้นชัยกันแล้วทุกคน โอเค แบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับ Survive a Crash นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ